เตเบกตอส้มมาตองช่องของเธอไม่มีคนชมไม่มีคนดูปะกะละมาเต เวลาไปหาเลขหาเบอร์เป็นก็เริ่มมาต่อยเขาถ่ายลงพอไม่ถูกกูกมกะละมาตาเขาก็ด่าหัวถูด่าหัวหัวกูผู้บอกป้องพอละมาตอนซ้อมมกะละมาถูกทะเลถูกมาปะกะละมาตึงกึ่งปะกะโตสุมาตุเกตัวตามให้ด้วยนะงวดหน้าเราเห็นอยู่เห็นกับตาอยู่แต่ไม่กล้าซื้อปะกะละมาเตียก็ยังไม่เชี่ยไงเดี๋ยวงวดหน้าทุ่มเลยเพิ่นว่าปรมาตะโสรมาตนหาลังคนไปทายมามันบ่เถือกบัดเอาของผู้อื่นถือก็มาลงบาดเขาก็ด่าไอ้หาตอนเรียกไม่ออกหวยไม่ออกไม่เห็นลงเลยว่ะเออพอหวยออกแล้วลงมาถูกซ้ำเพราะพวกมึงนะถ้ามึงรู้จริงทำไมไม่ขายนางไปซื้อวะปุ่นเขาว่าอริยสติมากาลมาตังเราเอาเงินเทวดาแล้วก็สร้างทำจิตทำใจเหมือนกับไปบวชไปเรียนไปเขียนไปอ่านการปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นมันอยู่ที่ใจเราอรมาตาสุปตองกองบังกไตนับภาษาอะไรพระสงฆ์องค์เนรแม่ขาวแม่ชีอุปชาเดียวกันเขายังทะเลาะกันเลยอันนี้เราครอบครัวเดียวกันสายศีลสายธรรมสายบุญสายมูอรมาตูสายยูทูบทั้งหลายปังกตองทุกจ้องกองบังกตาที่มาวันนี้อาริยันมาตาสุปเตเอฟซีของเธอทุกท่านปรมัตตันสนมตัมฟังให้เป็นธรรมอรมตะสุปตะผู้ใดปูปรมตะสุปติมาที่นี่แล้วได้ได้ปลดหนี้แน่นอนอรมตอนส้นมาตดถ้าปลดไม่ได้มึงก็ไปบอกน้ำพระอยู่วัดสันตัวเจ้าอาวาส ยืมได้เด้อไม่อยู่นี่ไม่ยุ่งไม่ย่างมันนี่ว่าเขาจะไปขายใส่นี่ว่าตกลงกับเจ้าอาวาสบันกันตัวเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งยูทูบห้าร้อย เอาได้บ่ สาธุปัจจาริยติปัสสะมาเตมเบโสมกรยตาสุปเตเวโสมาไตขอบใจขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนผู้เรียนใจสร้างธุระร่างสังขาร พระมาเตือนอาเชิญองค์ดวงศีลดวงธรรมองค์ปู่ปกรามาตดทั้งหมดทั้งปวงคงมกติภูฤษีทั้งร้อยแปดนาคนาคานมาโกโตโสปโตนาโคนาคาปกติวิสามาตาพุตามีเตเวสังโฆ ธรรมะธรรมาวากจิตวาจาสิทหูทิพตาทิพจิตญาณกสิปันมาแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าภูมิเจ้าที่ปีพิรับมาตาสุปเต็มเดนส้นมาแต่กุมารเจ้ากุมารทองเจ้าจุกเจ้าเปียพายเงินพายทองบุญยฤทธิ์เจ้าไข่ปกรมาตองน้องชมพู่กูมากังโสนางกริยะ คำทองเรียกทรัพย์อุณมนัสสมกเตนเดินมกตาวาสุมเตเวสมกะเลยมาตวงดวงศีลดวงธรรมปู่ทำบุญทำวันปู่ทำฟันเต็มได้สงบรมครูใหญ่ของปู่เรียนใจสร้างสุระได้เรียนมาปกละมาตาสุปเติดพุทธังเปิดทำบังเปิดสังฆังเปิดเกิดประโสโชคลาภคุณธรรมตาโชคดีให้ลูกให้หลานให้สังขารผู้มาขอปกตอโซ่มาเต็มเด่นส้นมาติวเมื่อสิบนิ้วยกขึ้นสอนรอนก่อนมังกรไมาใส่ปากกับใจให้ตรงกันเปเลยยตันส้นมาตอนจิตน้อมใจน้อมเข้ามาปกละมาตาสุปตัง ศีลธรรมจะออกทางศักดิ์สิทธิ์ธรรมกตินให้เธอได้ยินเองปะกรมาตาสุปโตตาดูหูฟังให้เป็นธรรมปะกรมาตายามาปามากับปู่เรียนชัยอรมาไตบาปไผบุญบันกรรมไผกรรมมันกรรมดีกรรมชั่วติดตัวอยู่เสมอดีและชั่วใครก็รู้ปะกตุนบาปและบุญคุณและโทษทุกคนรู้อารามาเตวมาแล้วให้ตั้งจิตตั้งใจปะกรมาตั้งฟังให้เป็นธรรมดูให้เป็นธรรมถ่ายทำไปอารามาตาสุปเตนเวนสนมกาโรมาตาสุปไตอันไหนไม่เข้าใจให้ถามนะมีนะมานะชาลิติพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์นักจำเป็นโม่บังเกิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดหูเปิดตาเปิดจิตเปิดญาณเปิดสถานที่เปิดบ้านเปิดเรือนเปิดสำนักเปิดเวียซ่าเปิดเปิดเปิดฟ้าเปิดดินทั้งที่หกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่บาดาลธรณีนี่เป็นพยานข้าพสิทธิปิญญาจารย์พูดอะไรไปนั่นจับปันตันตาพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเลขะยันตึงวิกึงคลังกาสานิอาลามาแตนหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยฟังกริยาโตเปิดอาลามาต่อวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแจกแบบส้มมากรามาต่อออกพรรษาแล้วก็แล้วมาเตือนเอาเงินไปทอดกฐินรวยรวย
สาธุ
อืม เออเพิ่นมาให้ตัวก็เลยตัวเพิ่นซื้ออืมอืมนี่เพิ่นมาให้ตัวแค่อยู่มันบ่ อืม
ตัวได้เงินก็ให้ตัวอยู่ดอกปู
อืมอืมอืม อืม อืมตาลายมันยังบ่เห็นไผ ทำนี่ก็เด้อทั้งนี้เดี๋ยวสิหาพี่น้องทั้งเงิน ต่อต่อกัน
มีจักคนปู
เขาสิท้าอืม
เตรียมตัวจด พี่น้อง เอฟ ซี
โอ้ล้านคนบ่ทนเท่าเดียว
โอ้โห ยอดวิวเยอะ
คนดังเนี่ยอู้เห็นฮอดต่อต่อตัวน่ะ
แม่อย่ามาหาหักขาหมูเด้อปูเอ้ย
ไปไหนไปด้วย ต่อยกันปู่เดือนชัยยอมป่วย แต่ไปแล้วรวยมาแล้วรวยบอกด้วยถึงป่วยปู่เดือนชัยก็จะไป
มาหาปูเรียนไส้นี่รวยหมดแม่นบ่ปู
ถูกไหม
ถูก
ทุกเบิดยังแต่รวย
ทุก
เอ้า
ทุกเบิดเหลือแต่รวย
ผู้ใหญ่มาหาปู่เดือนชัยถูกมัด
ฟังดี
เออถูกมัด
ถูกหมด
งาน
เหลือแต่รวยแม่นบ่ปู
แม่น
คืออยู่ถูกหมดเหลือแต่รวย
อืมอืมเจ้าสิว่ารวยหมดเจ้าก็สิทุกข์ท่านแล้ว
ครับผม
ๆอ่า
อืมอืมอ้าวโบราณเนาะก็ยังว่าโบราณ
ถูกหมด
เป็นโบราณเพิ่นว่า อืม
อืม
อืมทุกบ่มีเสียผ้าฝาเฮียนดีพอดีอยู่ทุกบ่มีเขาอยู่ท้องมันนอนรีอยู่บ่เป็นเพิ่นก็ยังว่าอยู่นั่นเด้
ค่ะ
ตัวเอ้ยก็เล่นเต้นไทยไม้ก็หอกไตผู้นำคนมันก็คือชีวิตคนผู้หากินสืบมือนะอีหล่ะ
แม่นบ่
ทุนบ่มีสิขายค้าหายืมคนก็จนยากเข้าเป็นเสียไฟบ้านมหอนสู่ไฟเมืองได้อีหล่ะ แสงตะเกียงกับไฟฟ้ามันไกลกันคนละโลกโชคของเราบ่เข้าข้าง อืม ปล่อยห้าศูนย์หก หกศูนย์ห้าไปออกเล่าครับสามตัวรางผมเรียกว่าหันฮ่าฮ่าฮ่าหมูแรงก็จะออกยังบ่ ฮ่าฮ่าฮ่าฟังแต่เสียงหัวรวดอืมสาธุ
ห้าห้าบ่ ห้าห้าติ
ผู้แปลก็ได้
หัวที่คือก็จะเป็นเลขกูกำลังจะเงิน
ผู้แปลกับแปลไว้ไว้
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้เขาเจ้ามาอย่างหลายหลายจนข่อยตื่นอืมข่อยมีหมู่แล้วเด้อว่าหั่นข่อยไปอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้องพี่น้องเบิ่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 ง แน่แน่แน่
เกตูพารวยเด้อค่ะ
ค่ะ
มา
คนคือออกมาหลาย
เกตูพารวยค่ะติดตามได้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮฮา พารวย
พูดอ่ะจนไล่ตาไปดู จักน่าจะใส่พวกเนี้ยพูดอ่ะอืม
ดีค่ะ
อืมอืมอ้าว
เอาสวัสดีครับให้สวัสดีนะครับ
อ้าวโชคหมานร่ำรวย มาให้พ่อใหญ่เหรียญใส่ตั๋วไปเที่ยวลาวมาแรงมาเพิ่นว่า
เอาเตรียมจดเตรียมจด
หัวรถปัว
เขียนให้ก่อนพี่น้องเตรียมตัวเด้อ
ใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อนะครับ
ใส่แนวจด
พุ่นพุ่นน้
สิ่งที่
อ่ะเตือนจุดถูกไปเนี่ย ไปตัวออกไปจุดข้างนอกที่เจ็ดดอก
ำ
สิบเจ็ด
ตู้ออกไปไหมตู้
เอาของเจ้าจุดนั้น
เจ้าก็จุดนั่นเจ้าก็จุด
เทียนถึงตัวกัน
ไฟแช็กอยู่ไหนหรอ
พี่เราเด้ให้ลูกกับว่าเอา
เดี๋ยวเราเงิน กูพามันมาอย่างก่อนเลย มาหาปูเดือนใช่แต่ว่าใจฟูเกิดไปอยู่บนต่างประเทศคนนี้ทุกคน เดี๋ยวคนหนีหลายมันเป็นตะยู
ปูจักดอกของปู
ฮะ
จุดจักดอก
ครับ
กี่ดอก
ที่ดอกอยู่หันนะไปเทียน
ทูบสี่ดอก
ปูหนึ่งของไอ้ตู่ทั้งนอกสิบเจ็ด บนบัญชีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดทีได้หามึงกูบอกจุดทั่ว
วันนี้อาจจะเป็นปริศนาของปูนะครับ
ว่าอย่างไรกับปู
ครับ
บ่แม่นนี่หยังกับปัว
ตัดแล้ว จมหนา
ถึงแล้วว่าสั้น
ยังไงเอา
ย่ามให้บ่เอาเห็นบ่
รูปสี่ดอกที่ ปู
ของน้าถือสี่ของเจตัวสิบเจ็ด
บ่แม่นสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่เด้อ แม่นคือเก่าล่ะปู เอา
อิมินาสกาเลนะ ตังบุทธังอภิปูชยามะ อิมินา โอมชิดโอมท่งบริท่งอาจพระประมาทคู่เห็นพระแม่กรมดูพระคู่กรมกราบพระเดชบังอาจพระเดชประมาทประกาศลาต้นมะกรบุญซ่ามะกองออกปองทำนองฟังธรรมอลองอล่ำอเทศอเสียงอบรรยาย อวอเศรษฐีโอปะกะลมาตาอนาเมตตาอมหาลาภมหานิยมอมมกเตอสเนมกะเลเวตอสมอคอมาตินอเลกอเบอปะกะเลมาเจอโซมาตองกองมองกะตองอสองขังตองมาตังท่ำตองอะไรมอตองตองมุกามุกะลามาตาสุปเตนเป็นต้นมะโกโสโอมนาตอง ปอปังปังปังปอปังปังทองหูทองเห็นเกณฑ์เป็นประตัวพ่อตัวกับตัวหลุดเด้อปะกะละมาตอบมันมาจ่อฟังอรหังพุทโธธัมโมสังโฆ ตัวใดมันแมนก็บอกผู้เรียนใช่แล้ววันที่หนึ่งก็อยู่นี่ละปะกะละมาตาสมกะตังฟังเอาเองโกเกียงไปสู่ปะกะต่อยคอยปะกะตูสูมาเตียน แล้วก็มาตูสูกสิมาเสียผู้เรียนใช่ดีบ่แต่กูหูกูไปซื้อเอาตัวละวันที่หนึ่งถึงประตูกูก็บ่หูคือกันปะละมาละมาตันสุนมาตูกูมะกะละมาตังฟังกะคักเด้อเอฟซีเอ้ยปะกะละมาละมาตีว่าสิมดนี่ยังมีหนีเติมได้ปะละมาละมาเติมเติมเติมปะกะละมาแตนอารามาต่อยตมกะละมาเตียนแต่ผู้เรียนใช่หูกะละมาต่อยข่อยก็สิรวยตะโดนนั่นละปะกะละมาตูข่อยก็บ่หูคือกันเด้อพี่น้องอละมาตองสองมูกะโสมกะละมาตองสองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปดสองห้าเป็นสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่เอาหกใส่อารามาตามุเตเวสาปรามาตาสุปกตนตนมนกรมาตนคนละมาละมาตนคนมกะละมาตนคนมกะลังกสังมิเตมินามกรมาตาวอารามาตอยไปเที่ยวน้อยกรมาตอตนมาละมาตอยที่ไปตำน้อยกับสิบห้าสิบหกปกมกะละมาเต่าที่ไปตำเล่าเก่าละมาตองสองออกมกะลังมาตรงหาหกหกหาปากะละมาเจ็ดเจ็ดหกสี่สี่หกเจ็ดหกเจ็ดเวสโซมาตอกออกออกตามแม่มันกูบอกเราก็มาเรามาตองสององค์มกะลังตีอาริเมตีวีโซนบนคนมกะละมาเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งกึ่งมกะละมาตองของมองกโสนะโมพุทโธธัมโมสังโฆ โคนานะพุทธละมาตอนสอนอ่อนมุกะลัมมกะตัมสมกรสอนอ่อนมุกะลัมมาตัมสมกรสอนอ่อนมุกะลังมุเตเวโสมกะตองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์บังกะละมาตวนชนมาแตนรักแสนรักหมื่นรักพันรักร้อยรักสิบรักหน่วยอุรมาต่อยชนมาต่อยน้อยเล่าไทยพุกะไลมาต่อสอนอ่อนมุกะละมาต่อบอกเนี่ยผู้เราเดมโกโตโสมาตูผู้พันหูผู้พันเห็น เจมกะลามาไต่สมกะแตกวนละมาละมาแต่โสมาไต่ผู้ขาผู้ใดก็ซ้ำพ่อซ้ำแม่หมูตะปูบอกของมาตอกผ้าปากผ้าเว่ากะละมาละมาแต่นเป็นต้นมันก็ต้นต้นมาเตือนว่าตะปืนเพิ่นได้ยินได้ฟังให้เพิ่นถือคือมันก็ถือให้เพิ่นได้พกะละมาไต่สมบัติเพราะเพิ่นได้ใส่หนีแน่พกะละมาตึงตึงมันกะละมาแต้มหาลังคนอยู่ข้างหลังติดหนีเป็นแสนสองแสนสามแสนเกณฑ์มันตรวจทางว่ารถกับบ่มีทรงกงมันกะละมาตายฆ่าจะไปตายทำว่ามันมั่งสลับมาก่อนสอนออกมาตนมันตาเลียตนอีกหน่อยพกะละมาต่อยตอนมันกระตัวผัวกันให้พกะลายมาตอนเอาทำมาเติมต่อไปหลายขึ้นผัวกะว่ามันไปได้เบาบ่เหอะพกะละมาเติมเสื้อมาต่อยอีกหน่อยลักษณะนี้ละกะละมาละมาตัวโซละมาเตียนเจนเป็นมาตาตู่เอ้ยปะกะละมาเตยโซมากะเตียน เรียนศีลให้ได้ศีลเรียนธรรมให้ได้ธรรมโอมกลัมมาเตรียมคุณไม่เลี้ยงหวังเพื่อกินแห้งปากกระดานพุตานผู้อาจารย์บอกร้อนพอเรามาตรวจจะเขียดจะขมลูกหลาปากกลามาตาสุมกตันบันแล้วก็ทดโอนมกลามาเตถูมายังไก่แท้ปากกลามาตาคือพอไปเอาน้ำปูที่ล่าเงินหมื่นพออยากกากมกลามาเตือนน้ำหลวงปู่เวิร์นมูนันกับมกลามาตันเพื่อกสิปั้นให้ตัวพระประธานซื่อๆเกลมาเรื่องมาตือซื่อมกลามาตึงกึ่งเมืองกะโลโตโสโอมกลังกะเรียเมนังกริยามาตาสุเตเวสะปริปิเตเวสะปุระมตาวิสปิระเยนามาเต พุทธังเปิดสมังเปิดสังฆังเปิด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 มังกลังวลีนังกริยามาตาสุตามาเตพุทธังเปิดสมังเปิดสังฆังเปิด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 มังกลังกริยานังกริยามานังกสัพเลเวโสริยโต พุทธังเปิดสมังเปิดสังฆังเปิดเปิดปรมาตาสุนาปริเวโสปรมาตาสิเมโตพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดนาเปิดโมเปิดยาเปิดอินมาโกมังกังโตนังกเตพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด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 ปรมาตังกังมังกะ นามาปตานโมพุทธายะเปิดพลมาติวิสปิตินามาตาสุราปโสพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดกลมาลปตเตมังกลังกติมังกลปโตมาโจมาลา มหามงคลนาเมตานามีนามาราจาริติปกาจิเดเปโสริยมาตาสุมังกริเบเดเปตาบุลามาตาสุปลมาตาไอริมังกโตโสมานังกริยมาตาสุปตังเหมือนฝรั่งว่า I love you you love I love me love my dog รักฉันต้องรักสุนัขฉันด้วยเขาว่าบอกหมาอีหมาอย่าเกลียดจบสูงสูงกับจบหมาด็อกเตอร์ ก็ลามาลามาตานามาลามาตาสุมังกตาสุนังกตังสุมังกลังสุปาปาตังสุหุติตังกริยมาตังมะตังมาตังสุตังคูบาลยาตาเงินมะเงินมาเงินหมากูเกาปรามาเตาสุมังกตึงเพียงพึงตะลึงบาทร้อยพันหมื่นแสนล้านพึงกลามาตันสุมันตาดอลลาร์ยูโรเงินปอนด์กลามันตอนตอนมังกะ นามาปาตานาโมวุฒายานามีนามานาจาริติปัจจลมาตันบิลโวนามาโตโตลมาติวินาทีนาทีจมงคลเดือนปีเกิดปันลำปตัวจตุรุการเถาะลงมาเสงมาเมียเมียวกาจอกุลมลมาตันจันทคารบุราสุขสาวอาทิตย์ปิติปิโสบลามาแต่งแกนแมงกลามาแต่งเหมือนแรงเหล็กเล่าออกหยังนะโม เอาไปก่อนมันจะร้อยเมื่อสาธุ
โอ้ยฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อมันหลายอยู่เด้จับประเด็นเอา
หันมาเหมือนบ่มีจะคนติปู
เอา
เอา
Love me love my dog เนาะ
ของแท้
ครับแต่ว่ายังอยู่
อีหลีเนาะ
อืม
มีหนูเดียนไส้คือคักแท้เอาสามตัวเลยเด้อปูเด้อ
เห็นปะนี่นั่นก็ดีฟังท่านว่า
อืม
เจ็ดสี่หนึ่ง
อืม อืมเจ็ดสี่หนึ่งตัวนี้ จักหางสามหาง
จับเอาเอาจับเอาแต่ตัวประเด็นสำคัญนี่ล่ะ แนวสำคัญจากปูเอาบาด
สองตัวนี่มาเป็นเล่าหรือไทยเป็น
มาฟังจากปูน้ำกันนะครับปูจะสรุปให้นะครับ
นะ
อืม
ขอบซื้อเรียกตัวสิเที่ยวมากับว่ามี
ออกชื่อเลข
ขอบยากจะน้ำเรียก ตัวเที่ยวมาก็เที่ยวใส่
มามา
มามา
มาม่าเอา
ปูได้ตัวใดครับผม
พวกนี้บ่มีอย่างถามหาตายแต่เลขพวกนี้
อยู่ในหันกระได
ยูทูบก็ได้
เอามาแตะเลขบ่ปู
มาเด้อแม่ตะเคียนทองเอ้ยปูนาคย่านาคก็เด้ออันนี้สีอีสาน ผู้ใดบอกเลขบอกหวยมาง่วมกันอยู่พี่เด้อผู้เรียนใช่เป็นผู้ปากผู้เบา ม่วนเด้อปูเอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ย ดวงศีลดวงธรรม มาตัวสุนี่ซอยกันมันจังสิเมื่อไว้
บ่ได้บ่เมื่อแล้วมื้อนี้
ทางเป็นโศกแต่แท้ระบาดนี่มึงเนี่ยพุ่น
ทางเป็นโศกเลยบ่ปูแสดงว่าปูมั่นใจเลยพี่น้อง มันมาทางเป็นโศกนี่แล้วมั่นใจแท้
อยู่ผู้เดียวกินตำบักหุ่งบาดเนี่ยกูจะได้กินก้อยงัวก็ย้อนหมูมายามนี่ละ ฮ่าฮ่าฮ่าแม่นวะ
เอ้า ยำมันสมมติปากกาแล้วที่ปู
เดี๋ยวไปยัง
ฮะ
เดี๋ยวไป
เตรียมจะเขียน เอาตัวดีๆเด็ดๆนี่เรา
อืม ไม่เอาอ่ะ
เราอย่างห่อนเราเลยเปิด
ถอยถอยถอยไปยางเบิ้ลเลย เฮ้ยถอยถอยถอย อืม
น้องสาวปูบ่ปู
มันมาอย่างเสียมันเหมือนมูเจ้ามา
เราเราแลนลงมาเราเห็นแล้วว่าโอ้ย มันดี พอดีล่ะ เราอยู่นี่ล่ะ เราสิได้คลิปเราอีก
ไม่ยัง กำลังติดตัวเขาใจเย็น
เอาซอยกันเอาน้ำกันพี่น้องแล้วกำลังติดตัวตัวตัวใดล่ะปูเด้อนี่
เล่าเรื่องปูเล่าเรื่องปูหัวทั้งผีก็ได้
เอาเอาไทยก่อนเล่าแต่เอาที่หลังเอาไทยก่อน
ว่าเบิ่งตะข่อยเป็นเบิ่งเข้าเจ้าเข้าเจ้ามาหลายปันคน เบิ่งหนาทุกคนได้จำหนาไว้แล้วจะเห็นอยู่ใส่ซุ่มนี่แหละตัวเหล็กกูว่าซั่นเด้อ บ่เกี่ยวกับปูหนูเด้อสิบอกให้
ลี่ก็ลี่แล้วฉัน
อยู่ใส่แน่นี่ ถ้ากันอยู่ใส่แน่นี่มาจากใส่แน่นี่ซื้อซองอีหยังเนี่ย
เจ๊ตู่พารวยอานนท์ลูกอีสาน
อืม
เฮฮาพารวยเฮฮาพารวย
เทละคนเทละคน
เฮฮาพารวย
อืม
รัตมณีชาแนล
อืม
แม่น้อยคุณอุดม
อืม
จุเดือนชาย
อืม ผู้ใดติดหนี้หลายกว่าหมู่
เจ๊ตู่
โอ้
ตัวตึง
ตัวตึง ก็จนได้ผ้ามูมาหาปูนี่ล่ะ
ได้อยู่หูเจ้าของอยู่ ย่านหูเจ้าของบอกฮ่าฮ่าฮ่า เอฟ ซี ไลน์หรอบ่ เอฟ ซี เอฟ ซี ผู้ใดแน่นี่ อ่าสวัสดีสุผู้ทุกคน เอฟ ซี สุช่องเด้ออืม มื้อนี้เจ้าของช่องเพิ่นมาหาปู่ ปู่ก็อยู่ผู้เดียวนี่ละอืมบ่มีหม่องสิอยู่ดอกบ่มีแนวสิกินมีแต่เนี่ยงัวเนี่ยหมู อืม กินดิบกินได้ก็กินบ่ได้กินได้แต่จำจุของอำลำ อืมบาทก็บ่ได้บินเฮาบ่แม่นพระ อืม บางสิ่งบางอย่าง อ่า จากปีหกสามมาจนถึงปีหกแปดอืม บางคนก็หัวก็กลับมาใหม่ พอเบิ่งทีวีเบิ่ง YouTube ฟังคำเว้าคำจาปู่เดือนชัยบ่เข้าใจคิดว่าปู่เดือนชัยเป็นบ้า เฮ็ดไปตัวทีบตัวแดน อืมข่อยเรียนอ้อ อ้อถ้ำของข่อยนี่มีสูแนวอ้อร้องอ้อล่ำอ้อเทศอ้อเสกอ้อบรรยาย ที่แสดงออกไปที่ว่าไปหันหันว่าเดากับแมนข่อยบ่แม่นหมอดู ข่อยเดาอย่างเดียวก็พอได้ปนอยู่ได้อเดางวดใดก็ได้ นะ ผู้บ่เรียนบ่ฮู้จักดอกธรรมอันนี้เพิ่นว่าธรรมบรรลุบันดาลบ่มีหนังสือ อืมมันเป็นจิตของเราใจของเรา อาลางคนไปเรียนครูบาอาจารย์บ่พอใจครูบาอาจารย์ก็เครียดหน้างอคืออีตูจังซี่ล่ะ ว่าแต่เพิ่นให้เพิ่นด่าเพิ่นสิออกมาหมด อาลางเที่ยเฮาเป็นทุกข์เขามาหาเพิ่นมันก็สิสวดไปบัดเว้าหยาบๆอีอันนั้นอีอันนี้จังซั่นจังซี่ก็แทกแดกดันออกคือให้คือด่าผู้มาฟังก็หาเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าตัวทีบตัวแดนว่าเพิ่นเป็นบ้าผลสุดท้ายผู้ว่าแล้วเป็นบ้ากูกลัวบ้าเอาเงินคนได้คู่หมื่นนั่งก็ได้กินบ่เก็บบ่ไข้บ่ป่วยทำดอกแห้งอ้วนตู้อ้วนตุ้ยแต่ได้กี่โอ้ยมีแต่คนหักคนแพงแลนน้ำก้นซื้อเนี่ยมาโลนึงก็บ่พอกิน ค่าแขวหมด ปัจจุบันเขาสร้างกูมัดเขาหนีมัดตัวบาน เดี๋ยวกูผู้เดียวซื้อมาโลนึงกูกินสามข้าบบ่ทันหมด เฮ้ยจะเป็นสบายครับมันคือบ่สร้างกูแต่โดนโดนเถอะเนาะว่าอ่ามันเป็นจังซั่น อรหันต์พุทโธธัมโมสังโฆปะกระมาไตใหม่ๆเอ้ยพ่อกันใหม่ๆสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เป็นครูบาอาจารย์ทุกช่องก็ดีปะกระมาตองเจ้าของช่องก็ดี เอฟ ซี ของท่านทั้งหลายนี่ละมนุษย์สานั่งมนุษย์โลกพ่อสอหาโลกาสิไหววันนามสิตวมฟ้าปลาสิกินดาวผู้ยิ่งสิหาผัวเจ้าหัวสิหาเงินบักเสี่ยงเมียงสิแพ้บักหอย บักเสี่ยงเมียงมันปัญญาดีได้เห็นบ่พระปะเรียนเก่าปะเรียนแปดปะเรียนเก่าเพิ่นก็ได้ซึกเพราะว่าเพิ่นมีปัญญาหลายปัญญาหลายมันก็ได้แพ้บักหอยเขาเกิดมาแต่ไสเขาเกิดมาจากหอยเนาะขันบอกคำหนึ่งมันบอกว่าได้เขาก็ว่าบักหอยเขาเกิดมาจากหอยจากหำนั่นละ ของพ่อของแม่เฮากันพ่อแม่เฮาบ่เฮ็ดหยังกันเฮาก็บ่ได้เกิดมาอาลังคนกูบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดมันคือมาเกิดมันบอกยากปากเปียกด่าฮอดลูกฮอดเต้านี่หลักศีลธรรมพระพุทธเจ้าบ่เคยเสื่อมไปใส่สองหมื่นปากระมาตัน อารมาตาสุปตูตักเตหูในตำราปะกะละมาตันสองพันกว่าปีผ่านมาปะกะละมาตาสุมาตรวจกวนมะกะเตนผู้เดียนใช่ก็ได้บวชหลายครั้งหลายข้าวมากระจายบวชครั้งใดก็ไปบอกตะเลคน ว่าละมาแต่ถือแน่บ่ถือแน่แก่ว่าสิย่ามเลขถือสูบยาซ่องย่ามเลขบ่ถือก็สูบยาพันปันกะละมาตองปลากระป๋องก็พอได้เล็บกูมันเต็มเล็บสุมาลามาตูดกูดมะกะลามาตาวบักนาวก็บ่มีแต่หาบักกูดน้ำไทยบาทไปบิณฑบาตพอได้ใส่ก้อยงัว อารามาตาสุปตังกังมังกะลามาเตกะเลขถือ คนลังเขาไหลห้อมปบกระเตียนผู้เรียนใช่จะรักเสียเมื่อไรเลขบ่ถือเกิดมันกระตันซ้ำกันนั่นล่ะคุณหมอเอ้ยอารามาต่อหมออยู่โรงพยาบาลก็คือกันอารามาตันหมออยู่น้ำหมู่บ้านก็คือกันย่ามเขาเก็บเขาไข่เขาคืนหอดคุณหมอคุณหมอกัน ทำไงอันนี้มันเจ็บมันปวดจะได้เกินนั่นย่ามที่ตายไปหาคุณหมอเว่าม่วนมาทั้งไห้ใส่เพิ่นเพิ่นปัวเศร้าแล้วเห็นหมอว่ามันเห็นหมาปะกะลามาไตไข่ตัวเมื่อกี้มันจะใส่สากเอาอารามาเต่าสุปโตมพระก็คือการโยมก็คือการปะกะลามาตันสุนมันเต่าศีลตั้มพระพุทธเจ้าศีลห้าศีลแปดศีลสิบร้อยยี่สิบเจ็ดพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ปะกะลามาตนเฮากับคนท่านกับคนอารามาเต่าเบิ่งข่าวบอคู่มือคู่เว้นเกณฑ์เบงกะรามาเต่ามาพวงเขาเสาออกดอกทางสามสันสี่บอนบวเที่ยวผู้ยิ่งหาผัวจะหัวหาเงินบอกเสี่ยงเมียงแพ้ปักหอยผู้มีปัญญาปะกะลามาติ่งแพ้ไม่ยิ่งคือเก่าอารามาเต่าไปยังคือแพ้แม่ยิ่งก็อารามาเติดเพราะมันเกิดมาจากแม่ยิ่งอารามาตันพระอรหันต์อยู่ใสหมู่เจ้าเคยเห็นบอยูทูบเจ้าไปทายหลายหม่องอารามาตันพระอรหันต์ก็อยู่เฮียนน้ำหมู่เจ้านั่นล่ะพ่อกับแม่เจ้านั่นล่ะหันหน้าหันหลังกินบ่ได้แม่กับป้อนนอนบ่ได้แม่กับกอมออมมกระมาตองพีก็นองให้ปองดองสามัคคีพ่อแม่บ่อยู่อย่าขายอย่าตีกันเพิ่นปันหน้าปันให้แล้วก็อย่าอยากได้อีกอารามาตัวอย่าพาผัวโลภผัวหลงอย่าพาลูกโลภลูกหลงตรงมังกะตองอย่าพาพี่น้องโลภหลงองค์มังกะระมาเตียนเลี้ยนศีลในได้ศีลเลี้ยนถ้ำมาได้ถ้ำการไปการมาอารามาไต่ทายถ้ำบางหันบางนีก็ให้มีศีลมีถ้ำไปน้ำสอนเจ้าของน้ำสอนผู้อื่นไปพร้อมอรมาตอนบ่แม่นสิไปอะไรมาเตะที่เอาตะเลดฝากให้เพิ่นอรมาเตือนซุนมันก็ตามใหญ่คนติดตามก็ต้องติดตามผู้อื่นนำอรหังมากรรมสมกรสอนบอนก่อนซุนมาตนทุกคนมากรรมมาใส่กรรมเมื่อเจ้ามาเจ้าอะไรมาด้วยเจ้าผู้เรียนชัยข่อยบ่ได้เอาหยังมามาตะล่างสังขารปานคารมาแต่ข่อยก็ห้องให้กับกำแม่กำแม่จนฮอดปัจจุบันนี้ละอรหันต์พุทโธธัมโมสังโฆพ่อแม่เลี้ยงหวังเพิงกินแห้งลูกหลานเอ้ยครูบาอาจารย์บอกสอนเพิ่นกับหวังเพิงเฮานั่นละปะกะละมาตาศาสตร์มันกะจินเฮามีอยู่มีกินอยู่ปะกะละมาตาเอาตาดูหูฟังปะกะละมาเต็งอย่าไปมองแต่ไปเทศที เห็นมันมีมีน้ำเป็นหลายมันเป็นทุกข์กกมันกระใจใส่ไม่กระตนส่วนมันใจมันกะตีวีโซมาตินกินเท่าที่มีดีกว่าเป็นเศรษฐีเงินผ่อนนะพระเจ้าขาอรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนสุนีมักเลกมักหวยกว่ากะละมาเต่ากูกะทิเดาไปทั่วที่กูปีบีบักกะละมาไตขอบใจขอบคุณเอฟซีทุกช่องกองมังกะละมาตึงที่เขามาเบิ่งกูเรียนใช่ปะกะละมาไตผู้ใดหายกูตายหุ่นมันละมาตายทุบมาแตกขี้แตกขี้แตกแกนมันกะตีป้าได้ผัวผัวกะตีเงินกับบ่ทรงกงมันกะเตียได้เมียเมียกะตีผัวเงินกับบ่ให้ผู้กะไรวัตถุได้ลูกก็เว้ายากกับพระมาตาก็เว้ายากกับผู้เรียนใช่อรมาใจสุมาลามาตูไปด้วยสาธุนั่นมาถึงเลขถูกหวยรวยเงินเปิ้นกะละมาตีให้หมดนี่มีสินกินมันก็ตอนนี่ทกสนี่ธนาคารนี่กู้มาเมื่อวานนี่เอียหนึ่งสองพันปรามาตันสมไตมันกลับไปนี่มันได้เสียนี่เด้อ สาธุปะกะลามาตนสนมนกันซ้ำปะกะลามาเต่าสุปตูขันบอกดูดูบอกไว้ไว้เขาก็ว่ากูสูบมาอีกซะเนาะปะกะลามาเต่าว่ากูเมาเหล้าว่าอีกซะเนาะปะกะลามาต่อโซบตินกูไม่ได้กินเด้อกูเศร้าหมดแล้วปะกะลามาแตวเสียแม่กะโตซะมอง กะลามาแตวบอกไว้แบบนี้นี่กุ้มยำหมากว่ากะลามาเต่าปากแดงกึ่งกึ่งกึ่งมันก็เรื่องมือกึ่งมึงกะลามาตองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์รางวัลที่หนึ่งงวดประจำมือแรงปะลามาไปแต่งเส้นมาต่อยหน่อยลาวไทยปะกะลามาไต่สู้ปะลามาตกที่โพโกลามาตาตุลาปะลามาเตกเลขสีออก หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อยู่นี่ละสูไปหาซื้อเอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักน้อยก็ไปซื้อเอาเด้ออยู่ในหันละมันบ่เกินสิบตัวนี่หรอกออกมาก็ตอนสอนมอนคอนทุนมันกระแตงแบงกะละมาต่อยห้าน้อยสิบห้าสิบหกกกมันกระแตงแบงกะละมาตกกกมันกระตังทุ่มเกิง เกิงมันกระลังเบิงเกิงเบิงส่งโบโกละโมตามปะกะละมาตาสุปะกะละมาเต่าละมะกะเต่าเลขเล่าปะกะละมาเต่าสุปะกะละมาเตียเตียเปียส้นมงคลละมาตาสุปะเตีย กะละมาเตียเปียส้นมะกะละมาตาสุปะละมาตกสี่เกตหกกรมาตกหกกับเก้าตัวเดียวกันปันกะละมาตันเลขไทยปุกะละมาไตสุมาไตอำไว้ก่อนก่อนมะกะละมาตังเอวังก็มีด้วยประการฉนีแลสาธุ
สี่เจ็ดหก สาธุ
สี่เจ็ดหกหกกับเก้าตัวเดียวกัน
สี่เจ็ดหกบ่ครับ
เลขไทยสี่เจ็ดหกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเก้า
ไทยสี่เจ็ดหกกับสี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหกกับสี่เจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ซุ่มอื่นเป็นซุ่มอื่นเป็นเหล้าเลย ซุ่มซุ่ม
โอ้